สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็ วันที่ 11 แล้วนะครับ 11 พฤษภาครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มาดูคุณยายหลังจากตื่นนอนนะครับนี่ครับ คุณยายแก้วตานะครับผม ได้นอนเต็มที่ไหมยาย นี่นะครับ คุณยายกำลังตื่นนะครับตอนนี้ 5:55 นะครับกำลังจะถึง6 โมงครับผม นี่ครับคุณยายกำลังตื่นนะครับผม คุณยายนอนอยู่นะครับผม เดินดูตรงที่คุณยายนอนก็เห็นอยู่นะครับที่นอนของยายนะครับ แสดงว่าคุณยายล้มตัวนอนอยู่ครับผมก็สบายไปอีกเปาะหนึ่งนะครับผม อย่างน้อยๆคุณยายก็ล้มตัวนอนได้หลับได้นอนอยู่นะครับ นี่นะครับคุณยายแก้วตาวัย65 ปีครับอยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม ก็มาต่อจาก EP ที่แล้วครับผม หลังจากที่ผมได้ เรียนรู้แล้วก็เป็นนายหน้าไปในตัวเองนะครับผม ก็เริ่มที่จะ ซื้อขายซื้อขายเพราะว่าสิ่งที่เราซื้อขายซื้อขายนั้นไม่ใช่ว่าเรา อยากทำนะครับผมจริงๆผมไม่อยากทำนะครับซื้อมาแล้วก็ขายซื้อมาแล้วก็ขายเพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนี่เราก็จะไม่ได้ไม่มีทุนนะครับ เราไม่มีทุนมาหมุน มาทำเพื่อจะให้เราได้ตัวที่ดีที่สุดนะครับไว้ พอเราเป็นคนที่ไม่มีต้นทุนชีวิตที่เหมือนคนอื่นเขานะครับเราก็ต้อง ไขว่คว้าหาความรู้นะครับผมเพื่อให้เราได้ สิ่งที่ถึงที่สิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราก็ หยุดนะครับผมเขาบอกว่า หนึ่งอย่างที่ผมเคยจำมาตลอดที่คุณครูเคยสอนผมว่า ตอนที่ผมเป็นนักมวยหรือเป็นนักเรียนอะไรก็ได้นะครับที่ผมเคย เรียนหนังสือมาแล้วก็เป็นนักมวยชกมวยมาก็คุณครูบอกว่า คนเราทุกคน อยากสูงมันต้องเขย่งเขาบอกอยากเก่งมันต้องขยัน ถ้าเรามีพรสวรรค์แต่เราไม่มีพรแสวงเราก็ไปไม่ถึง ผมก็เลยแบบ เราก็ต้อง ทำยังไงที่เราจะหาได้เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีต้นทุนชีวิตเหมือนคนอื่นเขา ถ้าเราอยากมีเราก็ต้องขยันขึ้น ไขว่คว้าขึ้น เรียนรู้ให้ได้ครับผม ก็พอ ซื้อขายซื้อขายแบบนั้นมาจนตัวสุดท้ายผมไปซื้อที่จังหวัด ลำปาง เฮ้ย ใช่ครับเอ้ยใช่ไหมเออลำปาง ไปซื้อที่อุ้มผาง ซื้อกลับมานะครับ ซื้อมาตัวนั้นผมได้กำไร ผมขายต่อ ผมซื้อมา1 เดือนนะครับ ซื้อมา1 เดือน ผมซื้อมาราคา ตอนนั้นนานมากแล้วจำไม่ได้ ซื้อมาแต่ตัวนั้นผมจำได้ว่าผมซื้อมาแล้วผมไปขายให้กับเจ้านาย ที่อยู่จังหวัดพังงานะครับ ผมได้กำไร350,000ผมได้กำไร350,000แล้วก็ ผมก็จ่ายค่านายหน้าฝั่งเจ้านายไป50,000มันก็เหลืออยู่300,000พอเหลือ300,000ผมก็รวบรวมเงินตอนนั้นได้ประมาณ800,000ได้800,000เสร็จ ก็จะหาซื้อช้างนะครับ ก็พอดีมีคนมาบอกมีน้ามาบอกว่าแถวชัยภูมิมีช้างขายนะก็ไปดู ตอนนั้นราคาช้างที่ว่าอายุน้อยๆตอนน้องใหม่ตอนนั้นก็น้องใหม่อยู่ประมาณ4 ปี 5 ปีนะครับ ตอนนั้นราคา ต่ำสุดก็อยู่ที่1,400,000ผมก็เลยไปที่ชัยภูมิบ้านค่ายชัยภูมินะครับ ไปหาซื้อช้าง พอไปถึงก็ไปดูหลายๆเชือก ก็มีแต่ราคา1,300,000 1,400,000 1,300,000เงินเรามี800,000เราจะซื้อช้างได้ยังไงเนาะ ก็จะกลับกันแล้วครับเพราะเงินเราไม่พอนะครับจะกลับกันแล้ว ก็เหมารถเหมาอะไรเข้าไปเนาะเพราะเราไม่ได้มีรถมีอะไรเหมือนเขา ก็จะกลับแล้วพอดีมีคนมาบอกว่าอ้าวที่ ขอนแก่น ตำบลหนองเรือมีขายอยู่เชือกนึงนะพี่ ช้างเชือกนี้มันวิ่งมันตื่น เขาทำงานไม่ได้แสดงไม่ได้ เขาจะขายราคาถูกประมาณ900,000พี่ลองไปดูสิเขาบอกผมก็พาน้าพาอะไรไป เพราะเราเหมารถเข้าไปเนาะพากันไปไปถึงมันค่ำแล้วก็นอนที่นู่น นอนที่บ้านเจ้าของช้าง ที่ขอนแก่น อำเภอหนองเรือนะครับไปนอนอยู่คืนหนึ่งตื่นเช้ามาไปดู ก็เห็นน้องใหม่มัดอยู่ 2-3 เชือกกับเพื่อนเขา ก็ถามก็เขาให้ขึ้นดูผมก็ขี่ดูนิดนึง ขี่ดูแล้วก็รู้แล้วแหละว่าช้างเชือกนี้เขาฝึกไม่ได้ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับก็คุยกันเสร็จก็กลับบ้านเลย กลับมาถึงบ้านเจ้าของช้างโทรมาตาม ว่าจะเอาไหมครับจะซื้อหรือเปล่าครับผม ถ้าซื้อพี่ไม่ต้องมานะพี่แค่โอนมัดจำให้ผม50,000เดี๋ยวผมจะเข็นไปให้พี่นะครับ ผมก็บอกเดี๋ยวผมไปหาเงินแป๊บนึงนะครับ เงินผมไม่พอนะครับ ผมก็ ไปกู้ยืมเขา ไปกู้หนี้ยืมสินเขา เพราะว่าเงินเราไม่พอไงครับ พอช้าง900,000เรามีอยู่800,000ไปกู้เขา เขาบอกว่ามีคนมาเอาแล้ว ไม่มีให้ เพราะว่าเขามีคนมาเอาหน้าก่อนหน้าคุณไปแล้ว100,000 กว่าบาท แสดงว่าเราไม่ได้แล้ว ก็อยู่เฉยๆก่อนครับผม ตอนนั้นดอกก็2% นะครับที่กู้ ถ้าสมมติว่าเรากู้100,000ก็ดอกเท่ากับ2%เขาจะคิด2%ผมก็ คงจะไม่ได้ช้างแล้วแหละ ผมก็ ไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงิน เงินไม่พอ พอตกเย็นมาเจ้าของเงินที่เราไปกู้นะครับ เขาโทรมาหา เขาบอกว่าคุณจะเอาไหม คนที่เขาเอาเงินไปเมื่อเช้าเขาไม่เอาแล้ว เขาเอามาคืน คุณจะเอาหรือเปล่า ผมก็บอกเอาครับ ก็ไปเอานะครับ เอาเสร็จ ผมก็ไปโอนคะแนนให้กับเจ้าของน้องใหม่เนี่ย50,000โดยไม่มีการสัญญาอะไรกันนะครับ ไม่มีแม้แต่เซ็นสัญญาอะไรสักอย่าง โอนไปให้เขาวันนี้ ผมก็ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมวัดใจกัน ผมเป็นคนที่ แบบ ผมชอบวัดใจคนนะครับ ผมก็โอเคผมโอนให้คุณเลย คุณกล้าโกงผมผมก็ไม่เป็นไร เราวัดใจกัน เอาใจมันใส่กันไปเลยผมบอกงี้ ถ้าคุณจะกล้าโกงผม เพราะว่าผมไม่มีสัญญาอะไรอยู่แล้ว พอโอนเสร็จตื่นเช้ามาประมาณตี 5เขาเข็นน้องใหม่มาให้ผม ผมยังไม่ตื่นนะครับเขาเข็นมาให้ เข็นมามัด เข็นมาให้ปุ๊บ ผมยังไม่ตื่นเขาก็เอาลงจากรถอะไร เขาก็ถามคนแถวนั้นว่าไหนบ้านผมอยู่ตรงไหนครับเขาก็ไปมัดไปให้ผม ผมก็ตื่นขึ้นมา พอก็จัดหาอาหารถ้าสายๆก็จัดหาอาหารให้เขากิน หากับข้าวกินกัน แล้วก็ไปโอนคะแนนที่เหลือให้เขานะครับผม นี่แหละคือผมได้น้องใหม่มาแบบ เหมือนจะได้ ก็ได้แป๊บเดียวครับผม ทั้งๆที่เงินเราไม่มีนะครับ ก็เป็น มันอาจจะเป็นของของเรานะครับ ผมก็ได้มาง่าย ๆ แบบเราไม่มีเงินไปกู้เขาเขาก็ ตอนแรกเขาก็ไม่มีให้กู้ แล้วก็พอจะได้ก็ได้แป๊บเดียวครับผม ก็ เอาคะแนนเอาอะไรจ่ายใช้แบบแล้วก็คะแนนที่เหลือเราก็จ่ายเขาเรียบร้อยนะครับ นี่คือจุดที่ผมได้น้องใหม่มานะครับ จ่ายเขาที่เหลือ เพราะว่าเราจ่ายไป50,000แล้วก็เหลืออยู่850,000นะครับ ก็ครบ900,000แต่ว่าผมน่ะต้องกู้คะแนนเพิ่มเพราะว่าหนึ่งคือ หลายๆอย่างเนาะมันต้องมีค่าใช้จ่าย เราพาคนเข้าไป เราก็ต้องให้เขาบ้าง ยื่นให้เขาบ้างนะครับผม ตอนนั้นผมก็ติดหนี้อยู่ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับ แต่ทำยังไงเราถึงจะปลดหนี้ได้ ก็นั่งคิดหลายๆอย่างครับ เครียดเหนื่อย ทุกอย่างที่มันรุมเร้าเข้ามาเราก็คิดไม่ออก แล้วน้องใหม่ก็ยังตื่นยังกลัวยังทำอะไรไม่ได้ครับ งานก็ทำไม่เป็นอะไรก็ยังไม่เป็นเลย นั่งคิดนั่งอยากจะร้องไห้เหมือนกันบางที เพราะเราคนคนเดียวแล้วเราต้องมาฝึกใหม่ต้องมาทำใหม่ทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับผม ทีนี้ก็เลยแบบจะเริ่มฝึกแล้วนะครับ จะเริ่มฝึกน้องใหม่แล้ว เริ่มนั่งคิดแล้ว เดี๋ยวเราฟัง EP หน้านะครับ EP นี้10 นาทีแล้วนะครับ รอฟัง EP หน้าต่อ เพราะว่านี่ได้ซื้อแล้วนะครับ เริ่มที่จะได้ซื้อน้องใหม่แล้วนะครับ ก็ฝาก Subscribe ให้น้องใหม่ Family ด้วยนะครับ EP หน้ามาฟังกันต่อว่า พอฝึกน้องใหม่ได้แล้วจะไปไหนต่อนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ